สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ การแพทย์แปดนาทีครั้งนี้ครั้งที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมประจำวันนี้ Christmas Eve นะครับ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อยู่กับผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วเช็คภาพและเสียงกันให้สักนิดนึงนะฮะ เป็นอย่างไรนะครับ ใครฉลองคริสต์มาสอยู่นะฮะ ก็ ก็ บอกกันมาหน่อยนะครับ ใครท่านใดฟังจากที่ไหนนะฮะ เหนือใต้ออกตกนะครับ เมืองไทยเมืองนอกนะครับ บอกกันหน่อยนะ อากาศเป็นอย่างไรนะ คริสต์มาสปีนี้ยังร้อนกันอยู่เลยนะฮะ สมัยตอนเด็กๆเราก็ตื่นเต้นกับคริสต์มาสเนาะ เพราะว่าเรียนโรงเรียน เอ่อ เรียนโรงเรียนคริสต์นะครับ ก็แบบตื่นเต้นทุกปีก็จะมีงานนะฮะ ช่วงม.ปลายก็จะแบบ ตื่นเต้นนะ ช่วงม.ปลายเข้าไปอยู่กรุงเทพนะครับก็จะแบบไปตามงานแฟร์คริสต์มาสอะไรเงี้ยครับ ว่าตื่นเต้นตื่นเต้น แต่ว่า ช่วงมหาลัยก็จะห่างหายไปหน่อยนะครับ ช่วงกลับมาทำงานนี่เรียกว่าคริสต์มาสนี่เฉยๆมากเลยนะ ไม่ได้มีฉลองอะไรกันนะครับ โอเค มีบางท่านเข้ามาแล้วนะครับ โอ้ ท่านอาฟีสวัสดีครับ เออแมนยูไม่หมอไม่ได้ตามเลยนะ ช่วงนี้ไม่ได้ดูเลย คุณประกายทิพย์นะครับ คุณอาฟีบอกเสียงนี้ อ๋อ สุราษฎร์ฝนตกเหรอนะครับ ชุ่มชื่นชุ่มชื่นไหมเอ่ย นะครับ โอเค วันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องการป้องกันพังผืดแหละนะครับนะจากการผ่าตัด พังผืดตัวเบ้อเร่อเลยนะ พังผืดเลยนะฮะ โอเค อุ๊ย ลืมแชร์ครับ ขออนุญาตแชร์นะฮะ ขออนุญาตแชร์ไปที่กลุ่มสักนิดนึงนะครับ กรุ๊ป ก็ต้องกรุ๊ปมีมดลูกเนี่ยแหละฮะ ที่ใช้บ่อยๆนะฮะ จริงๆเราก็มีหลายกรุ๊ปเลยเนาะ โอเค นะครับ เรียบร้อย คุณพันพายนะครับ ที่กำแพงโอ้อากาศดีจังเลยเนาะ สี่เป็นไงบ้าง <laughs> บิ๊กไบค์กับเขาไหมนะฮะ ครับ คุณเรนนี่สวัสดีนะครับ ที่อุบล โอ้โหหนาวนะ อุบล สิบเก้า องศาเองนะครับ หนาวมากเลยเนาะ โอเค ทักทายกันกันพอหอมปากหอมคอนะครับ เริ่มเลยนะฮะ สามวิธี สามวิธีนะฮะ I love you นะครับ การป้องกันพังผืดนะครับ อันแรกเลยนะครับ บอกไว้ ผ่าในกรณีที่จำเป็นต้องผ่าจริงๆนะครับ กรณีที่มีข้อบ่งชี้จริงๆ อันนี้สำคัญนะฮะ สำคัญ ทำไมหมอถึงพูดคำนี้ เพราะว่าหลายๆครั้งนะครับ หลายๆครั้ง เราไปผ่าตัดโดยไม่ได้มีข้อบ่งชี้จริงๆนะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่น เจอบ่อยที่สุดของหมอสูแล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องของ การผ่าตัดคลอด นะครับ การผ่าตัดคลอดเนี่ยของประเทศไทย อัตราการผ่าตัดคลอดอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางโรงพยาบาลอาจจะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องผ่าไงนะครับ ไม่มีข้อบ่งชี้ อย่างที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอัตราการผ่าตัดคลอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดับเบิลยู เอช โอ ก็บอกว่าอัตราการผ่าตัดคลอดควรจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะไปกว่านี้ไม่ได้ช่วยแม่ไม่ได้ช่วยลูกนะครับ อืม แต่ว่ากับการอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเกิดได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาวะแทรกซ้อนจากกับแม่ ภาวะแทรกซ้อนกับลูกนะครับ และการเกิดพังผืดก็เป็นอีกหนึ่งภาวะแทรกซ้อนที่เจอได้ในการผ่าตัดคลอด นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าดูแล้วนะครับไม่มีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดจริงๆนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องผ่าตัดคลอดเนาะนะครับ อันที่สองนะครับ พูดถึงเรื่องการผ่าไส้ติ่งนะครับ โดยที่แบบ ไหนๆผ่าคลอดแล้วผ่าไส้ติ่งไปด้วยเลยแถมแถมแถมนะครับ แน่นอนโอกาสเกิดพังผืดก็จะเยอะกว่านะครับ บริเวณที่เป็น รอยตรงไส้ติ่ง ซึ่งจริงๆอาจจะไม่จำเป็นต้องผ่าไงนะครับนะถ้าไม่ได้มีการอักเสบอักเสบอะไรนะครับ อันที่หนึ่ง ผ่าในกรณีที่ต้องจำเป็นต้องผ่าจริงๆนะครับ ข้อสองนะครับ เลือกเทคนิคหรือวิธีการผ่าที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับ ที่ถูกต้องเหมาะสมได้แก่ ต้องหันไปดูโพยนะ เพราะมันยาวมาก เอามาจาก reference ต่างประเทศนะครับ อันแรกเนี่ยนะผ่านุ่มนวลนะครับ เวลาจับ ทิชชงทิชชูจับลำไส้จับมดลูกจับที่ทุกอย่างเนี่ยควรจะจับอย่างนุ่มนวลนะครับจะผ่าจับอย่างนุ่มนวล อันที่สองนะครับ ชวนวางแผนเหมือนกันครับ ก็คือวางแผนการผ่าตัดต้องวางแผนให้ดีนะครับ ว่าเราจะเข้าไปผ่าอะไร จะ ลงมีดอย่างไร จะตัดอะไรออกไปบ้างนะครับ ต้องวางแผนให้ดี อันที่สามแม่นหยุดเลือด คือเห็นจุดเลือดออกเนี่ยนะครับ ควรจะ ใช้ วิธีการ เขาเรียกว่าอะไร การหยุดเลือดนะครับ แบบแค่จุดนั้นจุดเดียว หมอยกตัวอย่างนี้เหมือนใช้ มีจุดเลือดออกหนึ่งจุด แต่ว่าเรามองไม่เห็นสมมุตินะครับ เลือดมันท้นขึ้นมาเลยนะครับ สิ่งที่เราทำคือเราต้องคลีนก่อน ดูดเลือดให้ออกให้หมด แล้วไปหาจุดที่เลือดออกจริงๆนะครับ แล้วไปหยุดเลือดตรงนั้น จะใช้วิธีการผูก จะใช้วิธีการเย็บ จะใช้วิธีการจี้อะไรก็ตามแต่ ไม่ใช่แบบหูมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็ใช้จี้ไฟฟ้าจี้ดะไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่ควรนะครับ แม่นหยุดเลือด อันที่สาม เชือดเนื้อเยื่อ หมายความว่า ควรจะใช้มีดหรือกรรไกรตัด ควรจะนะ ควรจะ เหตุผลเพราะว่าการใช้มีดหรือกรรไกรตัดจะทำให้ โอกาส tissue trauma นะครับ เนื้อเยื่อเนี่ยน้อยลงนะครับทำให้โอกาสเกิดพังผืดลดลง เอื้อเวลาหมายความว่าควรจะผ่าตัดเร็วๆนะฮะไม่ควรจะผ่าตัดนานเออละเหยยิ่งผ่าตัดนานโอกาสเกิดพังผืดยิ่งเยอะ อย่าติดเชื้อหลังจากผ่าตัดไม่ควรให้มีการติดเชื้อ ถ้าแผลติดเชื้อมีหนองมีหนองข้างในโอกาสที่จะเกิดพังผืดก็กลับมาได้อีกนะครับ เนื้ออย่าแห้งเอาทำไมอันนี้เราเขียนว่าเนื้ออย่าแห้ง อย่าแห้งนะฮะอย่าแห้ง หมายความว่า ต้องให้ชุ่มชื้นนะมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ละแวงเย็บหมายความว่าอย่าเย็บเยอะนะครับยิ่งเย็บเยอะยิ่งมี ไหมเยอะโอกาสเกิดพังผืดที่ไหมก็เยอะนะเก็บส่วนเกินคือหมายความว่าผ่าตัดอะไรไปแล้ว อยู่ไปแล้วในช่องท้องให้เอาออกด้วยนะฮะอย่าทิ้งไว้นะครับเมินผ้าแห้งหมายความว่าเวลาผ่าตัดเนี่ยนะเราจะต้องมีการใช้ผ้าเข้าไปแพ็คลำส่งลำไส้นะครับ ไม่ควรใช้ผ้าแห้งๆควรใช้ผ้าที่ชุบน้ำสักหน่อยนะหมาดๆแป้งน้อยๆหมายว่าถุงมือเนี่ยควรจะเป็นถุงมือไร้แป้งนะครับ แป้งน้อยๆคอยใช้ยาอย่างที่บอกฮะ ผ่าตัดในกรณีที่จำเป็นจริงๆอันไหนใช้ยาได้ใช้ยาก่อนนะครับ คอยใช้ยาสุดท้ายก็คืออย่าใช้จี้พยายามใช้จี้ไฟฟ้าให้น้อยที่สุดนะ แต่ว่าแน่นอนแหละมันก็ยังต้องมีการผ่าตัดหลายอย่างที่จำเป็นต้องใช้จี้ก็ต้องใช้นะครับก็คือใช้เฉพาะเท่าที่จำเป็นจริงๆอันนี้คือเทคนิคการผ่าตัดนะครับเรื่องของการผ่าตัดเปิดหน้าท้องการผ่าตัดผ่านกล้องเรารู้อยู่แล้วว่าการผ่าตัดผ่านกล้องเกิดพังผืดได้น้อยกว่านะครับอันนี้ก็คือเลือกวิธีการผ่าตัด สุดท้ายข้อสามนะครับใช้สารป้องกันพังผืด นะครับ ในต่างประเทศเนี่ยในยุโรปเนี่ยตอนนี้เขาออก guideline เลยทีเดียวออกแนวทางปฏิบัติว่าแบบ เออเราควรจะใช้สารป้องกันพังผืดนะจะใช้แบบไหนก็ตามมันมีหลายยี่ห้อจะใช้แบบเป็น แผ่นก็ได้จะใช้แบบเจลก็ได้นะครับก็ ก็ควรจะใช้นะครับเพื่อป้องกัน ไม่มีวิธีไหนวิธีเดียวที่จะป้องกันพังผืดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีต้องใช้ทุกอย่างร่วมกันนะครับเทคนิคต้องดีเทคนิคเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเทคนิคที่สำคัญที่สุด การใช้สารป้องกันพังผืดเป็นอีก step หนึ่งเท่านั้นเหมือนกับว่าเรา รักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงอย่าเป็นหวัดอันนี้ดีที่สุดใช่ไหมครับแต่สุดท้ายถ้าเป็นหวัดจำเป็นต้องใช้ยาโอเคเราก็จำเป็นต้องใช้นะครับเนาะโอเคก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังในวันนี้นะใช้เวลาไปแปดนาทีพอดีเลยนะครับ โอเคคุณ จิระวัฒน์สวัสดีครับส้มโอคุณส้มโอสวัสดีครับคุณศิริวัลนะครับ เอาเข็มออกยากไหมคือเข็มฝังยาคุมหรือเปล่าครับไม่ยากหรอกนะคะนะไม่ยากหรอก คุณสายฝนสวัสดีครับโอเคนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมและยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับสวัสดีครับ